อันนี้ค่ะเมล็ดข้าวทางนี้จะสวยมากเลยค่ะ เป็นรวงมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นมะลิ105
ค่ะ สนใจไหมคะ
สุรินทร์นะคะข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ นี่ สวัสดีค่ะมาพบกันกับในช่วงวันหยุดนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยว ข้าวนะคะ ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ อันนี้ก็จะด้านหลังนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราจะยังไม่เก็บข้าวยุ้งทันทีนะคะ เนื่องจากว่าจะต้องให้ความแห้งนะคะ ตากข้าวเพื่อให้เกิดความแห้งนะคะ เราถึงจะไม่ให้ข้าวขึ้นรานี่ก็คือวิธีการเก็บรักษาข้าวให้อยู่ได้นานเป็นปีนะคะ แต่ว่ายังจะไม่ได้ขายตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าข้าวยังอยู่ในช่วงที่ราคาถูกนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องตากข้าวไว้ให้แห้งนะเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ เรา จะไม่ตากข้าวตามถนนกันนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ก็จะตากตามลาน ข้างๆบ้านนะคะ หรือว่าข้างๆสวนนะคะ เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุตามท้องถนนกันนะคะนี่ก็ช่วงนี้หน้าหนาวลมหนาวมาแล้วนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะจำเป็นที่จะต้อง ตากข้าวให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะเก็บข้าวยุงได้นะคะ อันนี้ก็ ข้าวทางนี้เราไม่ได้ที่เคยพาไปดูบ่อยๆนะคะอันนี้ลมจะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวแล้วลมแรงมากนะคะแต่ว่าบรรยากาศเหมือนฝนใกล้จะตกด้วยนะคะ ก็ขออีกหนึ่งวันนะคะ เพื่อการตากข้าว แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูข้าวด้านหลังนี้จะเป็นข้าวที่ ปลอดสารพิษนะคะ ปลอด ยาเลยนะคะ เราไม่ได้ฉีดนะคะ ก็จะใส่แค่ปุ๋ยเคมีทางที่ทุ่งนาที่เคยไปนะคะ เนื่องจากว่าต้นข้าวของเราได้ตายบางส่วนแล้วค่ะ ก่อนที่ฝนจะมาทำให้ไม่มีน้ำมาช่วยต้นข้าว แต่ว่ายังมีข้าวบางส่วนนะคะ ไว้ได้กินอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีข้าวขายแต่ว่าเรายังมีข้าวไว้กินนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูข้าวที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย ก็จะขึ้นเมล็ด สีดำๆทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนอนไปครับ นอนไป นอนดูไก่นะคะ นี่ค่ะ ก็ เมล็ดข้าวนะคะ อันนี้ที่ ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยานะคะ เราจะใส่แค่ปุ๋ยเคมีเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราจะต้องตากข้าวให้แห้งนะคะ แต่ว่าก็จะมีต้นหญ้า ออกมาด้วยเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ เบามากเลย นะคะ เรา ข้าวปีนี้ลดไปจำนวนกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะอันนี้ก็จะทำให้มีเมล็ดหญ้านะคะ ตัวสีดำๆนะคะ เมล็ดสีดำๆตัวตรงนี้เนี่ยค่ะ เราก็ ตากข้าวไปด้วย แล้วก็จะเก็บ เม็ดสีดำๆนี้ออกด้วยนะคะอันนั้นก็จะกวาดเม็ดสีดำๆออกนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ อันนี้เราจะไม่ตากกันตามถนนนะคะ เพราะว่าจะเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุนะคะ ก็จะมาตากตามลานกว้างนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามมาดู อันนี้อยู่ไอ้เหมือน เกลือ
เราเสียบแล้ว
เออ ก็มันอยู่แจง
ต้องเบาอยู่ซีนะโอเค
อะไรจ๊ะ <laughs> จับกับสรองนำตะเมริเก ไม่เคยตะบังลงหมดเองเมียน
จะไป
เอาก็ได้
ลงประโมล ได้เงิน
มอยเลือนแต่ได้มันออยซอน
มอยลื่นนะเป็นช่วย
อ๋อ มันอะไรอยู่เลย อันนี้ค่ะ ครุ ของเรามีแต่เมล็ดหญ้าเลยนะคะสีดำๆตัวตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น เมล็ด เกี่ยวกระบวยกระเสา
คือตรวง
อ๋อกระตรวงอ๋อก็เรียกว่าพวกเมล็ดหญ้านะคะที่มันจะมากับต้นข้าวนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ข้าวเยอะเลยนะคะปีนี้นะคะเป็นว่าฝนไม่ตกด้วยนะคะแล้วก็เลย
มาว ยมฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยาด้วยนะคะนี่เกิดจากว่าไม่ได้ฉีดยาด้วยนะคะก็จะเลยจะได้เป็นข้าวปลอดสารพิษนะคะก็จะทำให้มีเมล็ดหญ้าเมล็ด ต่างๆมากมายนะคะที่เป็นวัชพืชนะคะก็จะมากับข้าวนะคะก็ถ้านั่งปอกก็เกือบทั้งวันเลยนะคะแต่ว่า
แรงมันแรงมันตาย
เนื่องจากว่าปีนี้นะคะแล้งมากเลยนะคะก็ทำให้ต้นข้าวของเราตายก่อนที่ฝนจะมานะคะตอนที่พายุโนอึลจะมานะคะก็ต้นข้าวได้ตายไปแล้ว หลาย นี่ค่ะก็จะทำให้ตรงนี้ มีแต่เมล็ดหญ้าเลยนะคะก็แต่ว่าเราจะตากข้าวตัวตรงนี้นะคะไว้เป็น ให้แห้งนะคะเพื่อป้องกันความชื้นแล้วก็เชื้อรานะคะก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วันในการตากข้าวนะคะแต่ว่าตรงนี้ เราไม่ได้ฉีดยาจริงๆเลยนะคะก็เลยทำให้แพ้วัชพืชนะคะก็ทำให้ต้องมาคอยนั่งเก็บ วัชพืชตัวสีดำๆตรงนี้นะคะคือเยอะมากเลยนะคะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไปเลยนะคะแต่ว่าในช่วงวันนี้ นะคะเหมือนเมฆฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะครุหนึ่งนะคะก็จะเป็นเมล็ดหญ้าเลยนะคะเราจะเอาข้าวไว้ให้ไก่ด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีเมล็ดสีดำๆตรงนี้เยอะมากๆเลยนะคะก็ตรงนี้จะมีแค่ข้าวไว้กินเท่านั้นนะคะเพราะว่า ขายอาจจะไม่ได้ราคานะคะเพราะว่าเมล็ดสีดำๆของวัชพืชนี้เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าก็จะคอยนั่งกวาด เอาเมล็ดหญ้า
ออกมา
ออกไปก่อนนะคะ
เอาครู
อ่ะ นี่ค่ะแต่ว่าเราจะพามาดูข้าวสวยๆกันทางนี้เลย อุ้ยตายแล้วเก่งจังเลยเกือบเสร็จแล้ว
แล้วมาแล้ว
ค่ะเป็นรวงมากเลยนะคะนี่ก็จะเป็นมะลิ105
ค่ะ สนใจไหมคะ
สุรินทร์นะคะข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะเรานั่งตรงนี้ก็จะฝุ่นหน่อย
ฝุ่นนะคะฝุ่นนะคะ
ใช่ไม่เป็นไรค่ะฝุ่นไม่เป็นไร
ฝุ่นนะคะ
ฝุ่นไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอ้ข้าวสวยจริงๆ
เหียตัดเชือกตัดแค่นั้น สีแดงหมดแล้วเจ้าของนายิ่งก็สวยนะสนใจไหม
โอ้
คนเกิบก็สวย
โอ้ อะค่ะทำไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูลิเกคืนนี้
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ
จ้า
อยากไปมากเลย
โอ้โห
แต่ไม่มีเงินซื้อขนมอ่ะ
อู้ไม่เป็นไรดูคนอื่นเขาก็พอ
ที่ว่าบอกว่าแบบคนไทยจะซื้อกินเนี่ย
เออ
นึกว่าจะซื้อ
มากเลยค่ะเป็นเม็ดรวงนะคะข้าวมะลิของสุรินทร์เราจะหอม
อันนี้คือเอาออกจากรวงหมดแล้วนะคะ
อ่ะต่ออีกต่ออีกเร็ว <laughs> เต่าตีนน้องเลยยายบรรยาย
ยังเสิร์ชอีหรือเปล่า
น้องมือ
อายแล้วน่ะ
เอ๊ะกี่เห็นแต่รองเท้าตัว
คือพูดไทยไม่ชัดอ่ะ
กินใหญ่แม่เลย
โอ้ยยายแม่นะตอนแรกเนี่ยมันวันโน่นของกูแต่ไปแจ้งไปแจ้งไปกูเฮ้ยคือไปจรดโมห้าเลย
อ๋อ เออ
ไอ้น้องบ้านที่นึ่งไอ้นี่
อ๋อหมายความว่า
ไอ้น้องบ้านที่นึ่งไอ้นี่
เออข้าวสวยมากเลยค่ะออกจากรวงแล้ว แล้วก็ไม่มีเม็ดหญ้าสีดำๆเหมือนเมื่อกี้ด้วยนะจ๊ะ
มี
มีแต่ไม่เยอะนะคะนี่
คอยดูตอนจะเสร็จอ่ะคนหนึ่งบอกว่ามีคนหนึ่งมี
นี่
ฟังใครคอยดูตอนจะเสร็จอ่ะมันจะมีไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีเมล็ดหญ้าไม่มีดูแล้วนี่มีแต่เมล็ดข้าว
กลัวหอยนะคะ
ไม่โหยจ้ะ ทำไปค่ะ แล้วก็
มองราวอ่ะ
<laughs> อ้าวเก่งมากเด็กๆจะได้อาบน้ำไปตอนเย็น
ชมแต่เด็กๆคนแก่ไม่ชมนะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะนี่คน
น้อยใจก็คนแก่นะ
โอ้แต่งนำตะมือลิเก อ่ะค่ะเร็วเกือบเสร็จแล้วเร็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 ว โอ้ยไปเก็บมะขามมากินอีกว่ะ
ไปเลยปะ
ไปไปเร็ว ทำบาปโอ้นี่ <laughs> อ่ะค่ะเขาเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเลยตอนนี้น่ะ
อ๋อ เหนื่อยแล้วค่ะได้เดี๋ยวพาไป อบตเนาะเราจะพาไปงานอบตนะคะไปงานบายสีสู่ขวัญข้าวนะคะเราก็จะไปเชียร์นางงาม
จ้านั่นแหละ ค่ะ
หมู่บ้านของเราด้วยนะคะ โอ้เป็นไรทำไมสี
อืมใช่
เราดูข้าวของเราก็พอเนาะตามบ้านๆของเรา
ไปดูแบบนั้นได้ไปเก็บมะขามแล้ว
จ้า นี่นะคะก็เสร็จสิ้นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนะคะก็จะทั้งหนาวทั้งแรงนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ นะคะ
แรงประมาณบางตัว
เอาไป อีก3กระสอบเต็มแล้วค่ะสู้ๆมาเป็นกำลังใจให้
ว่า
ฮะ
คน
แรงประมาณบาง
เก็บข้าว
ไร่ที่8 ไร่ไง
โอ้
เต็มยัง เต็มแล้ว ข้าวให้เนี่ยไร คุณตูนนั่นแหละที่นับมาแป้งห้องเลย จะสอบหมดนะคะพักก่อน
อ๋ อตอนนี้กระสอบหมดนะคะก็พักก่อนเหลือแค่นี้เดี๋ยวกำลังไปซื้อกระสอบมาใส่ให้นะคะนี่ถือว่า
ค่ะ
ปะคือกูตาโอ้ยลูกเรียนเขาจะ
ข้าวหอมมะลิสวยมากๆเลยนะคะเหมือน ต่างกันกับเมื่อกี้นะคะที่เป็นหญ้านะคะอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีเมล็ดหญ้าดำๆนะคะอันนี้ก็จะตากกันแถวๆบริเวณบ้านเราจะไม่ได้ตากหน้าถนนนะคะเพราะว่าจะ
กลายเรียน จะเรียนไปเลย
มันอันตรายก็ไม่ค่อยตาก
เป็นอุบัติเหตุในการสัญจรนะคะเนาะเดี๋ยวจะเป็นความผิดของเราอีกนะคะในการตากข้าว
เออ อยากกลายเรียนไปเลยลูกเบาจะ
บนท้องถนนนะคะเราก็เลยมาตากกันในตาม
อนาคตเยอะไปเลย
ไม่
บ้านนะคะ
ข้ามรถมันหลบกัน
นี่ค่ะเพราะว่า
รถชนกัน ไม่เห็นบอกบุรีรัมย์คนขโมยข้าว ไม่เห็นบอกบ้านเรา <laughs> ไม่ค่อยตาก
บ้านเรามีขโมยด้วยบ่
เครื่องเรา
ไม่มีบ้านเราไม่มีขโม
จอง จองจนมาเราง่าย
ยข้าวนะคะเพราะว่าเราตากกันตามบ้านจ้ะ
โก้นะ โก้นะ
ว่าไปมาที่มาให้ดูเดิม
อ๋อขาดเรา3กระสอบบ่ สี่ไหมนี่ ขาดเรา4กระสอบนะคะนี่
ก็สอบพอนี่อันนี้ใส่ได้
อ๋องั้นก็มาใส่อีกนะคะก็เกือบเต็มแล้วนะคะข้าวสวยมากๆเลยนะคะแต่ว่ายังขาดกระสอบอันนี้ก็ เกือบเต็มแล้วนะคะอันนี้ถือว่าข้าวมะลินี่สวยมากๆเลยนะคะอันนี้จะสวยมากเลย